สวัสดีครับ ช่อง YouTube ปิงการกลึงนะครับ อันนี้ทดสอบรถพ่นยา กำลังเติมน้ำอยู่ครับ ช่วงทดสอบซื่อๆ วันสิลงไฮ่นาแล้วมันเป็นจั่งใดซะนี่ พอลงไฮ่นาบืนขี้ตมได้บ่ครับ เครื่องเวฟ 125 ครับ หัวพ่น 20 หัว แขนยาวนี่ 9 เมตรนะครับ 9 เมตร ช่วงทดสอบเทื่อแรก ครั้งแรกที่ทำเสร็จ บ่ทันแล้วดีดอกครับ เฮ็ดแนว เหลือแนวตึงโซ่ตึงหยังอยู่ เฮ็ดจากเศษเหล็กครับ ของห้างล้วนๆ ซื้อมาเหล็กมาจากของห้างนะครับ เครื่องฉีดใหม่อยู่ ของใหม่ครับ หน้าก็บ่ทันได้แล้ว ขับเคลื่อนสองล้อหลังครับ เบิ่งสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิง อันนี้ระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ พอแล้ว มันสิเฟียดน้ำ ต่อสายน้ำยัง เดี๋ยวสิลองลงไฮ่นาเบิ่งมื้อนี้ มันสิเป็นจั่งใด สเตอร์สิรูดบ่ หรือว่าสิจมบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นั่นแหละครับ ลงนา บ่ทันได้ย่างฮอดไสอยู่ ลงไปฮอด นั่นแหละครับ อันนี้ถอยขึ้นมา เกิดหยังขึ้นครับ โค้งครับ โค้งแอ่นพี่น้อง โค้งแอ่นเลยครับ เอ้ย ว่าแต่ลง บืนปั๊บ โค้งแอ่นเลย ทั้งสองฝั่งเลยครับ ว่าพื้นแห้งแห้งโพดครับ รถเครื่อง ไปแก้โค้งใหม่อีก ก็สิลงสีดจักรอบสองรอบแนวว่าซั่น คันโค้งบ่แอ่นไปได้แท้แน่นอนครับ ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เอารถไถมาดึงขึ้นก่อน